ครับสวัสดีพี่น้องครับสุผู้สุคนครับมื้อนี้นะครับมาสิมาใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยข้าว ครับข้าวก็งามอยู่ครับ แต่บ่มีน้ำครับ ข้าวก็สูงอยู่ มื้อนี้บ่ได้หว่านเองเด้อครับสิจ้างเขา จ้างเครื่องครับจ้างเครื่อง เพิ่นก็สิมาหกเจ็ดคนพุ่นล่ะครับ มาเลยครับนี่ข้าวงามครับ ข้าวทาน้ำครับ